อ้าวไม่มีท่าเดินอะดิ ไม่มีท่าเดินเหมือนพี่อะดิ ประเด็นอะ <laughs> skin แพงเฉยๆไม่มีท่าเดินอะดิ <laughs> แล้วมันไม่ได้โอ้โห skill ไม่พร้อมอ้าวงี้ใครซวยใครซวยใครซวยแล้วผมเอาสุดไงเรียบร้อยครับฟิกก็ไม่พ้นกูบอกเลยคนรวมเลย เดี๋ยวมึงโอ้ มีปงมีเปิด อ้าวงี้กูก็ได้คลิปดิเงี้ยกูพิมพ์กลับเลยครับ
กวนตีนขมับแม่ง
<laughs> อติตะอติตเออไม่ได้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 จะล้อกันดิหมุนโชว์ไปหนึ่งทีวาร์ปด้วยอ่านแน่โดนกูไอ้ตัด โดน เอ้ยตัวนี้ก็ได้เรียบร้อยเสร็จกูดิหน้าผาหม่งไงเปิดสวยสวยจะจัดแล้วผมตามสวยด้วยแต่โดนตันอันตีไปไหนกู ลดคูลดาวเฉย ผม PondOverlord ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน คลิกที่นี่เลย www.cleverpaygame.com เติมเกม RoV วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ID คุ้ม 3 ต่อเลยนะ 1. ส่วนลดจัดเต็ม 2. ได้รับ Clever Coin ทุกๆยอด 100 บาทจากการเติม 3. นำโค้ดผมปอนไปใส่ในการชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มไปอีกนะทุกคน เป๊ะคุ้ม เป๊ะฉลาดต้อง Clever Pay ครับ ลิงก์อยู่ใน description นะจ๊ะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมใส่ Code ปอนล่ะ นี่สำคัญมากเลยนะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ส่วนลดนะ และเขาก็จะได้รู้ว่าทุกคนเนี่ยมาจากช่องของผมนะ ไปเปย์กันเลยครับ อ้าวไม่มีท่าเดินอะดิ ไม่มีท่าเดินเหมือนพี่อะดิ ประเด็นอะ <laughs> skin แพงเฉยๆไม่มีท่าเดินอะดิ <laughs> เปิดมากูฟาร์มกันเลย เอาเลิกก็ใช้ ฟาร์มไปก่อน เขาเรียกว่า ต้องเน้นฟาร์มนะจ๊ะ กับบนข้อมูลแน่น บอกเลยว่าการกด5นี่มันสุดๆจริงๆว่ะ ดูนี่สิตานี้จะขนาดไหนกันเชียวสำหรับการกด5เดี๋ยวนะใจเย็น ขอฟาร์มก่อนใจเย็นนะทุกท่าน ผมอยากได้ first blood เฮ้ย และเทนผมจัดให้สวยจะจัดขอ wave กลางก่อน นะจ๊ะ โอเค โอเค ฟาร์มต่อใจเย็นนะครับผม ใจเย็นนะครับทุกท่านนี่30ดาวนะจ๊ะ ระวังด้วยค่อนข้างสุดโหดเลยแรงระดับเนี้ย สำหรับการกด5ค่อนข้างสุดโหดเลย ใจเย็นนะค่อยๆเล่น เรา ต้องการของนะจ๊ะ ไม่งั้นระเบิดมันไม่ตาย งี้ต้องเปิดก่อนได้เปรียบใจเย็นนะ ใจเย็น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 ต่อเฉยๆต่อเฉยๆอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น และกามูไงและกามูและกามูถ่ายสวยจะจัดแล้วมันไม่ได้โอ้โห skill ไม่พร้อม อ้าวงี้ใครซวย ใครซวย ใครซวยแล้วผมเอาสุดไงเรียบร้อยครับฟิกก็ไม่พ้น กูบอกเลย คนไทย เสร็จเกิน เกมไม่ผนิตนะมังกรได้ มังกรได้ครับ รวมเลย เดี๋ยวมึง โอ้ มีปงมีเปิด อ้าว งี้กูก็ได้คลิปดิเงี้ย กูพิมพ์กลับเลย ครับ
กวนตีนเข้ามาแม่ง
<laughs> อ้าว งี้กูก็ได้คลิปดิเงี้ย งี้กูเอาจริงเลยดิ งี้ตอนนี้กูต้องเอาจริงอะดิ จัดว่าเจ็บแมวเจ็บหรือ อ้าว งี้ก็คอนเทนต์เลยดิ ไม่น่าเปิดกูเลยนะ แม่งถึงขั้นต้องให้กูเปิดร่างทองเลยงั้นเหรอ จัดไปน้องชายพี่ เดี๋ยวฟาร์มก่อนนะ ใจเย็น เดี๋ยวน้องได้เจอพี่ทั้งเกม พี่บอกเลย ใจเย็นนะครับ ผมฟาร์มกูนะเจ๊ ฟาร์มไปก่อน ค่อยๆเล่นนะจ๊ะ โอเค โอเค ลงมาหรือเพื่อนเล่นหรือเปล่า ลงมา แล้วผ่าหมุม แล้วผ่าหมุมไง เปิดสวย สวยจะจัด แล้วผมตามสวยด้วย แต่โดนตัน อันตีไปไหนกู ลดคูลดาวน์เฉย เฮ้ย มันไม่ล็อกอ่ะ มันไม่ล็อกอะเมื่อกี้ ลิกเตอร์อยู่พุ่มนั่นไง ยังไง แล้วยังไง แล้วมันจะหนีรอดยังไง เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เสร็จกูอะดิ ประเด็นอะ โอ้ย ลิ้นพัน เจ็ดก็ เอ้ย หลบหนึ่ง หลบสอง ไปละ เจอกันน้องชายพี่ งี้ล่างก็สวย งี้บนน่าจะได้ปะ ผมไปเอาแพนด้าก่อน อ้อมเลย อย่างงี้ต้องอ้อม ล่างได้ครับ ชิวจัด ยังไม่ถึงไหน ถึงไร แล้วผมเอาสุด เฮ้ย จุดจุดจุด ฮันน่า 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 แล้วพิวไงประเด็นอะ แล้วผมพิวไง แล้วใครมันจะหยุดผมได้ประเด็นอะ น่าจะได้ดาร์กต่อปะ ผมว่า เมื่อกี้ลิกเตอร์น่าจะขึ้นไปการบน แต่ แอล เอ้ย ไม่โดนไงประเด็นอะ น้องเข้ามาบ้า เอ้ย น้องค่อนข้างกลัว และทีมผมเอาจริงเลยไง ประเด็นอะ โดนพิมพ์มาแบบนั้นแล้วแบบ ผมแม่งยอมไม่ได้ว่ะ มันต้องแอคต่อหน้าทีมตัวเอง <laughs> มันต้องแอคหน่อยประเด็นอะ โอเค แม่งตานี้ก็ได้คลิปไปเลย ถ้าชนะนะ <laughs> ย้ำว่าถ้าชนะ โอเค ค่อยฟาร์มไปครับผมนะจ๊ะ ตอนนี้ก็กด5ครับผม 30 ดาวนะจ๊ะ โดยประมาณ ไม่นะจ๊ะบ่อยจังเลย ลิกเตอร์งี้ซวย อยู่อย่างงี้ซวย ของัดหนึ่งที เอ้ย ได้แค่ปาดวะ ไม่ได้งัด หลบ โอเค ได้อยู่ แต่ไม่น่าจะได้กลางนะ ก็เป็นกิลเดอร์กาลี ค่อนข้างที่เคลียร์เก่ง แต่ว่า แต่ว่าแพนด้าโดนผมเคลียร์ แล้วแพนด้าโดนผมเคลียร์เอาตัวนี้ก่อนเรียบร้อย flicker ใช่เฮ้ยผ่านไม่ทันไม่เป็นไรแล้วตัวไหนซวย ขอตีบ้านก่อนแทงให้ creep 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 โอ้ยไม่ได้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 คีตายก่อน แล้วหลังผมเล่นแล้วเล่นหลังผม แล้วเล่นหลังผมแล้วผมยังไง แล้วผมรอแล้วไม่ โอ้โหมันล็อก creep กูกดปุ่มตีป้อมมันล็อก creep โอ้ยกู warp เลยอย่างเงี้ยเจอกันครับเอ้ยเดี๋ยวไม่ warp ดีกว่า creep มี creep มี creep เราไม่ warp นะ nakroth เขาไม่ warp กันครับถ้ามี creep อะ แต่ถ้าไม่มีก็ warp ไปเถอะเดี๋ยวแม่งตาย เฮ้ยกลางมันจะมีประเด็น กลางมันจะมีประเด็น เดี๋ยวใจเย็นนะขอมังกรก่อนได้ไหม ขอมังกรก่อนอยากได้ความแรงที่มากกว่านี้เอาแล้วทีมผมซวยไงประเด็นน่ะ ใจเย็นนะผมยังไม่อยากยุ่งกับใครตอนนี้ขอฟาร์มก่อนนะจ๊ะเพื่อการเงินที่ยั่งยืน ยั่งโยดยูดยั่งเยกเดี๋ยวนะกูพูดเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคค่อยๆฟาร์มไปครับผม ใจเย็นๆเราค่อยๆเล่นได้ ขอถุงมือขี้อีกชิ้น แล้วผมจะเข้าไปงัสหน้ามัน แล้วผมจะ เดี๋ยว ขอหามุมที่มันดีกว่านี้เหลี่ยมตรงนี้แหละ ไม่ก็เหลี่ยมนู้นเอ้ย บนสองครับล่างสอง มีผมดัก มีผมดักเอาตัวปากดีก่อน ขอเล่นตัวปากดีก่อน นิกเตอร์มันอยู่พุ่มนั้นอะเอานี่ก่อนก็ได้เอานี่ก่อนก็ได้ไงประเด็นอะแล้วผมได้หมดไงน่ะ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  แล้วผมขอได้ไหมขอบคุณครับ <laughs> รอมานาน รอมานาน อติตะอติตเออไม่ได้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 จะล้อกันดิหมุนโชว์ไปหนึ่งทีวาร์ปด้วยอ่านแน่โดนกูไอ้สัตว์โดนกูเล่นแล้วมึงอะไอ้เชี่ย โดนกูแล้ว มึงโดนกูปั่นหัวแล้วตอนเนี้ย เสร็จกูป้อมเนี้ยเดี๋ยว ขอคีบโอ้ยขอคีบขอคีบกูไม่เอาคน ขอคีบพอแม่ ไม่ให้คีบกันด้วยกับฟ้าหมดก็ได้แม่ ใจเย็นนะ ได้กลางยากจังเลยเขาเป็นกาลีอ่ะเขาเคลียร์กลางค่อนข้างเก่ง เผลอๆผมอาจจะต้องจัดการกาลีก่อน แล้วค่อยแบบเอ้ย เอาว่ะ แล้วทีมผมเขาเอาไง แล้วทีมผมซวย แล้วผมตามทัน3 2 1ปัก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  แล้วผมเอ้ยโอ้โหแม่งผลักแม่งผลักแล้วมันยังไงแล้วกามูแล้วกามูรอแดดติดกำแพงแล้วปาดเรียบร้อยครับออกทางนี้ออกทางไหนไม่ได้แล้วตีบ้านเลยแล้วกัน แม่งเอ้ย กูไม่ได้คิดว่าแม่งจะแบบ จะมาดักขนาดนั้น ตัดคลิปตรงนี้เลยครับ ค่อนข้างสุดโหดอะเกมนำอะ เกมนำมาค่อนข้างที่จะทำอะไรก็ได้นะจ๊ะ รอครับผมรออ่ะแน่แน่แล้วมันเอาสุดไง แล้วมันเอาสุด แล้วผมเอาด้วย ปาดไม่ติดทีเฉยๆนะเมื่อกี้ ถ้าปาดติดทีนะ สวยแล้วพวกมึงอะ กูบอกเลย ทำเป็นเล่นไปสกอร์ผมค่อนข้างที่จะดีอยู่นะ 6 ตาย 0ครับ โอ้โหบอกเลยว่าร่างทองจะจัด ไม่น่าพิมพ์ใส่กูเลยมึงอะ คือไม่น่าพิมพ์ใส่เลยประเด็นอะ แม่ม จะต้องให้แบบเปิดร่างทองร่างทองแหม เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนบวกกันแล้วอะ ผมกำลังไป ให้ผมได้มีส่วนร่วม เอ้ย ตัวนี้ก็ได้ เรียบร้อยเสร็จกูดิ เรียบร้อยมายืนด้อมๆมองๆ มายืนมองๆด้อมๆ แล้วมึงโดนกู กูบอกเลย เรียบร้อยไปกับป้อมเลยมึงอะ ไปกับป้อมเลย ไปกับ เอ้ย ขอได้ไหม โอ้โห กูหมั่นไส้ กูหมั่นไส้ กูอยากได้คิว แต่กูหมั่นไส้ไงประเด็นอะ เฮ้ย จบเลยปะเนี่ย จบไปเกิน 9 นาที 10 นาที ไปเกิน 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 ขอตัวนี้ได้ไหม ถือว่าเป็นตัวสุดท้าย สำหรับค่ำคืนนี้ โอ้ไม่เอาก็ได้ เชี่ย กูแม่งซัดบ้านแบบโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะแล้ว แบบตีบ้านรอ แต่มันก็ไม่ออกมา แม่ง <laughs> ไม่ทันแล้ว จะจบไวมาก บอกเลยว่าทีมมดค่อนข้างแบบเข้าขาเลยนะจ๊ะ สำหรับ 30 ดาว เนาะ 32 และเอ็มได้ไงประเด็นน่ะ บอกเลยว่าเพียวสุดครับน้องชาย ไม่น่าพิมพ์ใส่แบบ ใส่พี่แบบนั้นเลยอ่ะน้องชาย วัวสุดได้ไงประเด็นน่ะ แล้วกูก็ได้คลิปเลย โอเคว่าผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายไปกว่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นใจมากเลยนะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน